เขาบอกว่าจุยจุยได้ไหมครับเขาถาม
คิดดังแล้วครับนะ
จะให้หนูได้จุยกลับ
เออ
อุ้ย
โอ้โห
เออเออ
อุ้ย
เอออะไรวะนี่
ยอยอ
แล้วพี่จะไหวกับน้องหนูเหรอ
ทำไมคำว่าจุยผมมองไม่คิดในแง่ดีไม่ได้แล้ว
ไอ้เต้าหลามเป็นจุยไปจุยสาวไหมไปจุยสาวไหม
อะไรนะครับ
ไปจุยสาวไหมสาวไหนดีออควีนไหมออควีน
ก็ชอบหนุ่มหน้าสามเอ็ดดิ
อยู่นะ
เฮ้ยเศร้าอะ ตามตามที่ตกปลาก็ได้ปะ
ผมเป็นหนุ่มหน้าหลามมาดิ
เอ้ย
แต่แต่ตกปลาตอนนี้จะไม่มีคนอยู่หรือเปล่าน้ำตื้นเอ้ยแต่มันก็
เจ๊โอ
อุ้ยช่าบ่ายแล้วลืม
จริงมันก็บ่ายแล้วนะ
หนุ่มเช็คเรตติ้งก่อน
ผมลืม
เดี๋ยวถ่ายคู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนก็ได้
เพราะว่าที่ไม่ได้หาเรื่องออสตินนะแต่มันเป็นเรื่องของ
โหทายคู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ซี แปด ขาวที่คนขับเป็นประชาชน ไปไปขับรถให้กับคนยิงปืน
จะทำอะไรที่เด่นเยอะนะครับช่วงนี้แบบ คนมันใจร้ายนะเมื่อคืนเมื่อวานมีแบบ คน แบบแจกน้ำมันฟรีโจรมันยังมาหิ้วไปเลยครับ
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับไอ้เหี้ยโหดเหี้ยมอำมหิตมาก เพราะแบบยืนแจก
น่าจะใจดีเกินไปหรือเปล่าครับ
ยืนแจกน้ำมันฟรีให้คนทั้งเมืองอะครับ แล้วเขาก็โดนหิ้วไปเลย
โห
เคยฟังเพลงหลงรักสาว FiveM ไหมครับ
<laughs> ลองลองให้ฟังหน่อยครับพี่ไม่เคยฟัง
เวอร์
อุ้ยร้องไม่เป็นเหมือนกันครับผมถามเฉยเคยฟังไหม พอดีแบบคนคนรู้จักผมก็
อ๋อเผื่อใครร้องเป็น
ก็
เป็นคนแต่งไง
เฮ้ยอะดี
เพลงหลงรักสาว FiveM ครับ
ลองยังไงครับลองยังไง
ต้องมาไหม
ผมผมลืมแล้วครับอันนี้ฟังแค่ครั้งเดียวครับผมเลิกฟังเลย
อะไรที่มีจอคจอคด้วยใช่ไหมที่ผมฟังผ่าน
จริง ใช่ครับใช่ใช่ผมจำได้แค่จอท่อนจออคอนั่นแหละครับ
ๆเขาหมายถึงใครครับนี่จอค
ไม่รู้เหมือนกันครับแต่น่าจะอยู่ในเมืองผมนั่นแหละครับแต่ไม่รู้
อืม
เมืองผม
ใช่ครับใช่
หมายถึง อ๋อที่นู่น
ใช่ใช่ครับที่นู่น
ที่ไหนครับ
จออคอ คือหมายถึงแก๊งเหรอ
ใช่ครับน่าจะแก๊งมั้ง
อ๋อ ไปไปไหมไปไหมเราไปจุ้ย
ไปไหนครับไปจุยสาวเหรอครับ
เออไปจุยสาวกันปะหนุ่มจีน เอ้ยแต่หนุ่มจีนจุยไม่ได้ดิ
ไปที่ไหนอ่ะ ไป
หนุ่มจีนจุยไม่ได้
ไปที่ไหนอ่ะ
ไปตกปลาน้ำตื้นปะ
ตกปลาน้ำตื้น
อืม
ไม่ไปข้อตกปลาตื้นดีกว่าเว้ย
ไม่ไม่ <laughs> มันมันมีเรื่องที่ต้องคุยต้อง
เลยเหรอวะเลยเลยเหรอ
ต้องต้องคุยแบบ มัน <laughs> ไปไปไป
กูจะได้ไปไหมเนี่ยเฮีย
เราเราติดอะไรอะเราติดรั้วเหรอ
มันมันติดครับมันติดฟันติดเมื่อกี้ฟันติดรั้วครับ
โอ้ยดูรถนี่ แรงมาก
ฟันมาติดรั้วบักกี้
สาวสาวมัน ก็ต้องตกปลาน้ำตื้นแหละใช่ปะ
ตกปลาน้ำตื้น
ถ้าเป็นหนุ่มๆยังตามลงตามแดนได้
ดีนะครับอย่าตกน้ำลึกเลยครับ ถ้าตกน้ำลึกน่าเจอเพื่อนเพื่อนผมอะ มีเพลงแนะนำไหมครับแบบเพลงแนะนำแบบฟังช่วงเนี้ย
จริงเหรอ อืมไอ ไอ ถ้าโลก ถ้าโลกไม่ใจดีกับเธอ เคยฟังยัง
แป๊บนึงนะผมฟังก่อน เพลงอะไรวะถ้าโลกไม่ใจดี ถ้าโลก
ถ้าโลกไม่ใจดีกับเธอเราใจดีกับเธอเองอะไรเนี่ยแหละ
โลกไม่ ใจดีกับเธอ
อยากให้ฝนตกจัง
ถ้าโลก ไม่ใจดีกับเธอ
ตกหมดฝนในใจอ่ะ
ไป
วาย
ป่ะโอทูน้ำตื้นกัน
เจอแล้วครับเจอแล้วเฮ้ยกูจะตายอีกแล้วนี่
พี่ขับให้หน่อยสิ
ใครครับ
พี่ พี่
ผมเองครับผมซิ่งเอง
ตั้ง ซิ่ง
ไม่
เดี๋ยว
เริ่มละ
ลงน้ำเลยวะน่ะ
หลามซิ่งเองครับ
สามซิ่ง
ผมไม่มองนะนี่ แต่ผมไม่ได้มองทางนะครับ
ขับแบบไม่มองทาง
ไปทางไหนครับเนี่ย
ไปบนเลยค่ะเมืองบนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาให้
ฮิฮิ
ไปฝั่งขวาไหม
ซิ่งครับซิ่ง ซีรีส์ใหม่ก็แย่แล้วซีรีส์ใหม่เขาจะพาผมไปจุยสาวอยู่เนี่ยซีลงซีรีส์ใหม่
เอ้ยมีคนมาตกปลาอยู่
ใช่น่าจะเป็น
เขาจะพาผมไปหาจีบสาวอยู่เนี่ย
ลุงชักช่างแหละ
เราไปหาคนดู
ไป
อยากอยากแกล้งลุงอ่ะแต่ว่าแบบไม่งโดนแกล้งกลับตลอดเลย
นี่ไงฝั่งเนี้ยคนเยอะ
เขาตกกันเอาปลาสูญพันธุ์แล้วปะนะ
ตำรวจเขาชื่ออะไรนะ
ปกติเยอะกว่านี้เขา
ใช่เหรอครับ มันชิลใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ ได้แล้ว
จะหลับครับ
อุ้ย มันก็ดีที่สุดแล้วแหละ
น่าจะได้จิวจุยจุยหนุ่มแทนครับไม่น่ามีสาว ผมเช็คอินก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปเจอพี่ๆใต้น้ำละ
พี่ได้แล้ว
เช็คอินบน บกครั้งสุดท้าย จะไปหา นางเงือกละ
โอ้ มันเนี่ย
เขาน่าจะนั่งรอผมอยู่ที่ซามิลาครับ
โห
ใช่เขาน่าจะรอนานละพระพายยังไม่มาเลย ไม่มีแล้วมีแต่ชายสกันตกนะ
เออมีแต่ชายล้วนนั่นน่ะ โอ้ยบังเต็มเต็มจอ
เย็นนี้ที่นี่เฮ้ยเขาบอกว่า
ใครใครเขาบอก
เย็นนี้เย็นนี้ที่นี่มีอะไรหรือเปล่าครับเย็นนี้
ไม่เอาครับเอามาทำไม
มีคนมีความรักมาที่เนี่ย
ฟาร์มคนเดียวก็ได้ครับ
โอ้
เฮียเขาตึงจังวะเฮียผู้ชายเขาตึงจังวะ
พี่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 
เขาตึงจังวะเฮีย ตึงจัด ตึงเปี้ย
ขนมจีนอยู่ไหม
อืม อืม
เอาแล้วเราไม่มาคุยกับพี่อานนท์เหรอ
โอ้ยพาพาผมไปดู
เบื่อจะคุยละ
อีสปอร์ตได้ไหม
คุยเบื่อแล้ว
ที่มันร้องอะไรระแคะระคายเคืองพวกกูจังอะครับ
เนี่ยอีแซ ไม่มีแก๊งอะไรอ่ะ
พวกเฮียนี่มันเกะกะเรียกก๊อตนะครับ
นี่เหรอเดี๋ยวก่อน
เปียกก็
ไหนอะสีด
ไม่เคยมานะเนี่ยตรงนี้
ไม่ที่เพลงที่เพลงมันร้องว่าอะไรอะอยาวตัวเองเป็นศูนย์รวมจักรวาลอะไรนี่เหรอครับ
ำนู่นเหรอเจ
ผมจำไม่ได้ละ
เค ป่ะ
เอาใช่เหรอครับ โอ้ยนี่แหละครับนี่แหละนี่แหละ
เฮ้ยเสียงรถตำรวจ
นี่แหละครับที่ผมเชียร์
เจเคคนคนก็ ก็เชียร์เยอะนะแบบแต่ก่อนมามันดูได้ด้วยว่าคนโหวตกี่โหวต
ใช่เหรอไอเนี่ยผมผมเชียร์อันนี้แหละครับ
ใช่
แต่มันกดอะไรไม่ได้เลยอะ
เยอะนะครับ เจ เค ก็น่าจะเข้าแน่อยู่แล้วปะ ก็ ตอนหนูเลือกก็
โอ้ยชัวร์ครับชัวร์ชัวร์
เวอร์อันนี้เชียร์จัดเนี่ย
ใช่ครับเชียร์จัดเลยอันนี้
ก็พาพี่ไปเช็คอินอ่ะ
มีร้านหนึ่งผมก็ใส่ร้านหนึ่งอะ
เคยเช็คอินยังครับ เวอร์
อยู่แล้วฮะ
มีเช็คอินตรงนู้นครับ
แต่แป แปดปีที่แล้วผมถึงมีร้านหนึ่งอันนี้มี
ปะพาไปเช็คอินเฉย
ปิดโบสถ์แล้วครับปิดโบสถ์แล้ว โอ้ยสาราจริงคืออะไรครับน่ะ
มันมีตอนตรุษจีนอ่ะ
ใช่เหรอว่าไว้ทำอะไรครับน่ะ
เอาไว้ทำอ่างเปาครับ แต่ว่าอ่างเปาเอาแจกอ่ะแต่ว่า
โอ้ย บาร์บีคิว
<laughs> พี่ข้าว
พรุ่งนี้ผมได้ล้อรถอะ
ๆบาร์บีคิวอีกแล้วเหรอ เอ้ยไปไปลงรับ quest กัน
พรุ่งนี้ได้รอรถ ทำคลิปเหรอ
รับ quest กัน